เอาละครับ สวัสดีวงท่านนะครับผมผมแล้วเออ
ตอนนี้เกมมันให้เล่น skin แบบระดับขั้นเทพฟรีๆแบบนี้คนที่ไม่มีเงินแบบกูก็จะได้เล่นจะมีคนชอบมาด่าว่า skin ฟรีมีโอกาสได้เล่นตั้งทีนึงกูต้องเล่นให้คุ้มดิโคตรเท่ดูดูดู นี่จริงจริงจริงกูคิดว่าเซฟิตไอสัตว์สู้กับคนมันจะเป็นยังไงมันจะแบบสวยสักแค่ไหนกันเซียวโอ้เล่นไม่เป็นเลยสัตว์ไม่สำคัญว่าคุณจะเล่นตัวอะไรที่สำคัญคือใครอยู่หลังพวงมาลัย อะไรกดตีไม่ได้ว่าต่อฟักคืออะไรเนี่ยเฮ้ยเกมเอามังกรดีกว่าวะเฮียนี่มาไอ้เฮียนี่มา อือ อือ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  ไอสัตว์มึงโยกมาทางนี้ทำไมเนี่ยไอ แบตก็จะหมดไอ้เฮียคิดให้กูเฮ้ยมันจะพุ่งมาเอากูหรือเปล่าเดี๋ยวเฮ้ยมันกิ้งขวดนมมาหากูตอนนี้ไม่มีใครอยู่กูว่าน่าจะได้ป้อมเฉยนะเนี่ย ไอสัตว์และเพื่อนกูไม่มาเลยเวลิกูด กูยืดระยะให้ขนาด แรงชิบหายไอ้เหี้ยเลเวลเท่ากันจริงไหมเนี่ย ซิกแซก ซิกแซก ฟอเรนมึงมาดิน้องเฮ้ย yes เฮ้ยอะไรของมึงก็ไม่รู้โลตันได้ไงเนี่ยอืมเรียบร้อยเฮียแม่งลำแปลกๆว่ะฟอเรนทีมกูลำแปลกๆนะเนี่ยเน็ตเน็ตเน็ตเอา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 เป็นเฮียอะไรเนี่ยเอา อืออืออือ ไปดิไอ้สัตว์ เอออุ้ยอะไรเนี่ยเน็ตเป็นควยอะไรมากไหมกาตีป้อมกูซิงเข้าไปทีหนึ่ง วาสกินเอ้ยเอ้ามึงจะเดินหนีทำไมเอาเอา เฮีย what the fuck เพื่อนมึงตายนะไอ้เหี้ย มาทำไมเนี่ย what the fuck ทุกคนคิดว่าผมจะชนะไหมผมเลเวลเยอะกว่ามันนะ เอาชนะเฉยเย็ดเคไปเลยดูดูดูฟอร์เรนกูลำแปลกๆไอ้สัตว์เอาดูดูดูไอ้เหี้ยฟอร์เรนกูลำแปลกๆอ่ะ ลาดลาดหมดกูไม่สน อือซิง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 โอ้ยเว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 ้ย ชนะแล้วกูขอแอคหน่อยได้ไหม เรียบร้อยโคตรเท่ skin เหี้ยอะไรวะเท่ชิบหายจบในสิบนาที what the fuck
ขอเล่น mage นะครับ
อนาคตที่แท้จริง
ดูคิกซี่ที่แท้จริง โอ้ยมีโอกาสได้เล่น skin คิกซี่ตึงๆซะแล้ว
อยากกินโกโก้สนับหนุนหน่อย เออ
นับนุนยัง
สื่อโกโก้เนี่ย
ได้ skin กระจอกว่ะดูนี่ดูนี่ โอ้โหเอฟเฟกต์อลังการดูการ warp อือหืออะไรวะสวยแล้วน้องเลนบนนะเอ้ยกวนตีนบ่มึงกวนตีนบ่ไอมาแล้วน้องไอมาแล้วน้อง
ตอนนี้ไม่หิว
อือ กดหัวหลอนใส่เลยกูกดหัวหลอนใส่เลย เจะปึ๊บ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 โยน skill ไม่โดน skill ไอ้สัตว์กูออกแล้วกูหนีแล้วไอ้เหี้ย เอาซึกี้มีโวสกายอีโดกูตายไอ้สัตว์ไม่มีใครมาช่วยกูเลย
ใครจะอยากช่วยคนกากวะ
มาดิมาดิมาดิโอ้โหผีเสื้อทีเดียวเกือบหายมูหลานต้องร้องอ่ะแบบนี้พ่อมึงแรงชิบหายเฮ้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 ยเอาดิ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 น้องเอาดิเอาดิโดนผีเสื้อกูไปไอ้สัตว์เบาๆเออทำไมมันแรงหรือว่าเวลามี
นี่กันแต่นะ
skin เอออะไรวะรู้สึกว่ามันแรงแปลกๆวะ เป้งเรียบร้อย
คุณได้แค่ไหน
อะไรอะไรอะตายเองนั่นแหละ อืมอืม
ไม่เธอนั่งท่าแบบนี้ เธอเป็นกบเหรอ
คิดยังไงจะมาสู้กับคลิกซี่ไอสัตว์ มึงจะเอาเหรอมึงอ๋อ
ร้านกูบอ
เมื่อกี้มันทำอะไรมันกดอันตีเข้ามาหาทำไมเนี่ย
น่ากดผิด
กลัวมันหลอน อุ้ยอุ้ย
จะตายเตอ
ตายโหลด
เออไอ้ห่า
พี่มาแล้วน้อง ซี่ทำไมมันแรงเลยวะตอนมี skin นี้อ่ะ อุ้ยเกือบตายเกือบตาย หายนะ
เปล่า
เอาบอกมึงจะเอาเหรอไอ้เหี้ย กูวิ่งใส่หมดเลยนะกูวิ่งใส่หมดเลยนะเออหนีทำไมไอ้สัตว์
ไม่ช่วยฉัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ใช่ไหมเธอ
เฮ้ยมึง
You so
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
beautiful ไม่ใช่แฟนเขา เขาไม่ทำให้แฟนเขาเสียใจหรอก
เฮ้ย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 เอาเอาบอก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  เอาชนะ จุดจุดเดี๋ยวเธอนี่ออก
บ๊ายบายเตอร์ไปละ
กูไปละ